สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมสู่ผู้สู่คนครับพบกับผมช่องสายล่อปลา Channel อีกคือเก่าครับผม ก็สวัสดีวันปีใหม่ไทยเนาะครับสิบสามเมษายนครับมันเป็นวันสงกรานต์ครับผมแต่ว่าก็มาตกปลาคือเก่าครับแนวมันมักเนาะ บ่เกี่ยวกับสงกรานต์แล้วผม เมื่อคืนนี้เขาเจ้าก็ได้อยู่ครับว่าซั่นประมาณ สี่ห้า ตัวพอแล้วว่า กระบอนดีครับมื้อนี้กระบอนดีคือเก่ามาเบิ่งปลาครับ ขึ้นน้ำดีขนาด บรรยากาศโอ้สุดยอดครับพี่น้อง นิ่ง แต่ว่าเพิ่งพยากรณ์อากาศมีฝนอยู่นะครับ สบายบอนดีครับ อันบ่ทันได้ตกก็ได้ปลาแล้วครับนี่ เพิ่นผูกเชือกไว้ให้เราตัวหนึ่ง นี่ครับ อ่า ได้เก็บเขาเจ้าลืมเอาคือ มาแล้วครับตัวหนึ่ง <laughs> บรรยากาศ เงียบ ลมอ่อนๆนิดนึงครับ พุ่นก็สิเป็นบ้านตะเขียวนะครับผม เจ้าของกระชังปลา ตีเบ็ดเราจังสิเก็บขยะครับผม ครับตอนนี้ก็เที่ยงยี่สิบนะครับตีเหยื่อแรกครับ เครื่องเวียนก็จะบ่เน้นปานใดนะครับตีเพราะ บางทีได้ปลาแปลงหน่อยมาปิ้งกินนะครับ ตีจักเหยื่อสองเหยื่อครับ ไอ้นั่นเก่าครับผมไอ้นั่น แรกครับ นิ่งรับระวัง ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ฝนก็ตั้งเข้ามาแล้วครับ พยากรณ์อากาศแม่นอีหลีวะ เบื้องปลาตัวนี้ครับ งูไปหลายเทื่อแล้วเขามาคือเอา มันอยากบืนมากินเหยื่อผม ผมเอาลงมาอีกแล้วมื้อแรงยังเสียลง ไปไปมื้อแรงยังกิน อยากกินเหยื่อประสัน <laughs> ลมมาแล้วครับ เก็บเป็ดแล้วครับ โอ้น่ากลัวครับผม เก็บเป็ดแล้วครับผม เสาลมจังว่ากันไหม ชั่วโมงอะไรนี่ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามครับ ฝนบ่ตก จะลมมาซื้อ ดอยคนเก็บเบ็ดไป ไม่ใช่ เผาขยะก่อน อืม จักว่าหยัง อืม โอ้อีปูก็มี จะเอียนไผเป็นเอียนไผ ครับ พี่น้องท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ ห้าโมงสี่สิบ แมลงยังสิตีเหยื่อครับเช้าตีละ มาลุ้นปลาในแมลงครับผม โคตรงางเลยเดี๋ยวนี้โอ้
มันจะสิงานกระโดด หนึ่งจวด จวด
ทำอยู่ดิทำอยู่ดิ เห็นมันกดกันนะมือนี่ นะครับเอาแล้ว จวดโอ้ยอย่าว่าได้ปลาอีแปง
นะ
งั้นดีๆเขียว หมดแล้วครับโอ้โห เบาเฮ้ย
ปากบ่ขาดบ่ขาดก็ได้
ว้าย
เออ
สับโซ่เนาะ
โอ้
หลวงโบราณเลยวะ
ลูกมัน
เออปอกก้อน โอ้ รถอยู่ใกล้นี่ ไม่ป้องว่าแตกว่ะ
โอ้ยหลอกกันเหรอ จะเล่นกับบ่ไข่หรอกมันจะดีครับเลย
มันกดอะไรได้ล่ะ
แต่จังหวะให้มันดังอย่างว่ามันจะเข้าเหงือกเข้าตูมแก้วมันที่ดี
โอ้ย รุดครับตัวแรกรุดครับ คือเปียงสิวะ หมดแล้วหมดแล้ว ว้ายบอกปวดอีกคือเก่า ครับเลยยังพอโต มาตอกก่อน อย่างนั้น ปลาน้อยครับ ป๊อกป๊อก สปอนบ่กดเชื่อ ร้อยปอกครับผม เจ็บปอกครับผม
โอ้ยโอ้ยเงียงมันเด้อ โอ้ย
กระยอนเพื่อนปลากระยอนเฮ้ย
ตัวน้อย บอกแล้ว
มาเลยมาลุ้นกันนะครับ โอ้แก แกงใส่นี่ครับ สามตัวโลครับ นี่น้อย
เฮ้ย
สามตัวโลนี่นี่
บ่เถอะ คือปลาปลาแดงอะปลานี่บอกเว้ย
เอ๊ะ สี่ตัวโลสิ
ประมาณนั้น
เอ้ย เนาะปล่อยละช่างช่าง
โอ้ยให้กูมูละมื้อนี้ ประมาณ ประมาณโลหนึ่งครับ โลหนึ่งได้บ่เคยนี่ <laughs> โอ้ สปิวครับผมปลานิลใส่งามๆครับ
สปิวสปิว ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ตีสามครึ่งครับ ปลาใหญ่บ่ได้เลยครับ ได้แต่ปลาสวายน้อยใส่โล ประมาณสามตัวนะครับ มื้อนี้ก็ พอส่ำนี้นะครับขออนุญาตหยิบจักหน่อยก่อนง่วงแล้ว เจอกันใหม่มื้อเช้าครับผม ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็หกโมงเศษๆนะครับ เริ่ม สิเริ่มเก็บแล้วนะครับ ปลาใหญ่บ่ได้จักโตครับ บ่เข้าเลยมัน แต่ว่าของหน้าเพิ่นได้อยู่นะครับ คนละตัวครับ เขียวก็ได้อยู่ คนละตัว วันเสาร์แก้มือใหม่ครับผมอีกสองสามมื้อ มื้อนี้พอส่ำนี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ มันสปิวครับ ปรากฏกระถือสปิว ปรากฏครับ มีผลงานสปิวด้วยครับ โอ้ยนี่ โอ้เอาใส่พุ่นพวนหลาย หมุนหมุน ผลงานหนักอยู่ ใส่ดีๆ ตัวที่ต้มยำครับผม อืมปลานิลถูก